สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์ดประจำวันที่ 18 สิงหาคมนะครับ ก่อนอื่นต้องขอดีใจกับเพื่อนๆในกลุ่ม VP ของ Big j o r และเพื่อนๆที่ติดตาม Big j o r ในช่อง YouTube นะครับ วันนี้ครับ Big j o r มีทีเด็ดอีกหนึ่งคู่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ วันนี้ Big j o r จะแนะนำในลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ คู่ระหว่างเบนฟิก้านะครับ พบกับ PSV ไอน์โฮเฟนนะครับ คู่นี้เตะกันเวลาตี 2ครับ เรามาดูฟอร์มทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับ ฟอร์มทั้ง 2 ทีม ดูเบนฟิก้าก่อนแล้วกันครับ เจ้าบ้าน 10 นัดหลังสุดนะครับ ชนะ 8 เกม เสมอ 2 เกม ไม่เคยแพ้ใครครับ แต่เราไม่สนใจครับ เรามาดูสกอร์สูงของเขาดีกว่าครับ สกอร์สูง 10 นัดหลังสุดนะครับ มีทั้งหมด 7 เกมครับ มีแค่ 3 เกมเท่านั้นครับ ที่เสมอ 0-0 ครับ แล้วเรามาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับ ฟอร์มทีมเยือน ฟอร์มทีมเยือน PSV ไอน์โฮเฟนนะครับ 10 นัดหลังสุด ชนะ 7 เกมครับ เสมอ 2 เกมครับ แพ้ 1 เกมครับ ฟอร์มค่อนข้างสูสีกันนะครับ แต่เราก็ไม่ต้องสนใจเหมือนกันครับ เรามาดูสกอร์สูงของเขาดีกว่าครับ สกอร์สูง 10 นัดหลังสุด มีทั้งหมด 8 เกมครับ มีแค่ 2 เกมเท่านั้นที่เสมอ 0-0 ครับ ฟันธงครับ บิ๊กจอร์ดเลือกกดสูงแรกในราคาครึ่งควบลูกนะครับ โอกาสที่จะมีสกอร์ในครึ่งแรกบิ๊กจอร์ดคิดว่าเป็นไปได้มากครับ และตอนนี้นะครับเว็บที่บิ๊กจอร์ดเล่นอยู่ครับยูฟ่ามูฟันมีโปรครับคืนยอดเสีย คืนยอดเสียบิ๊กจอร์ดคิดว่าโอเคนะครับคืนยอดเสียให้เราสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่ม VP ของ Big j o r นะครับ กลุ่ม VP ของ Big j o r นี่ครับ มีทั้งการวิเคราะห์บอลเทคนิคการเดินชิปบาคาร่าเทคนิครูเล็ตมีทุกอย่างครับ มีบอลสดให้บอลสดด้วยนะครับ แอดไลน์หา Big j o r ได้เลยครับไลน์ Big j o r นะครับ JOSS_88 ครับไลน์ส่วนตัวของ Big j o r สนใจเข้ากลุ่มแอดมาเลยครับ เข้ากลุ่มฟรีครับสำหรับวันนี้ Big j o r ก็ต้องขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ Big j o r ด้วยนะครับ สวัสดีครับ